ข้อสุดท้าย ถ้าเกิดปฏิญญาข้อที่สี่คือการจัดระเบียบพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วกับบ้านหนองจานที่สระแก้ว ซึ่งตรงข้ามกับบ้านเปยจันทร์และโจกเจยของกัมพูชาบันเตียเมนเจย ในสี่ข้อมีข้อนี้ซึ่งโยงมาจาก เจ บี ซี ก็คือทั้งสองฝ่าย จะเข้ามาสำรวจเพื่อวางหลักหมุดชั่วคราว
ค่ะ
อันนี้คือข้อที่สี่ คือนายอนุทินเนี่ยบอกเมื่อวันก่อนว่ามันจบแล้ว ไม่มีสี่ข้อ แต่เรื่องนี้เมื่อวาน กองทัพก็ยังยืนยันแหล่งข่าวยืนยันว่ายังเดินหน้าต่อไป วันนี้เนี่ยเดิม สิบเจ็ดพฤศจิกา
เก้าโมงเช้าจะต้องมาประชุมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
เพื่อร่วมกันสำรวจแนวเพื่อจะวางหลักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักหมุดที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ กัมพูชาแจ้งขอเลื่อนการประชุมวันนี้ออกไปก่อนหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ คือเนื่องจากว่าเขาให้เหตุผลว่ากัมพูชาส่งใบรับรองด้านเทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าใบรับรองไอทีไม่ทัน
อืม
ดังนั้นจะขอส่งวันนี้วันที่ สิบเจ็ด แทน แล้วขอประชุมเลื่อนไปหนึ่งวันก็คือประชุมพรุ่งนี้ สิบแปด พฤศจิกายน
นี่ฮะ ทั้งนี้การประชุมก็จะเปรียบเทียบข้อมูลต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลหลักหมุด รวมถึงจะสำรวจเรื่องเกี่ยวกับกรณีหลักหมุดชั่วคราวและจะเริ่มปักหมุดกันตอนที่สิบเก้า
ค่ะ
พฤศจิกายน อันนี้ อ่าก็ยืนยันว่ากัมพูชาขอเลื่อนหนึ่งวัน แต่ถ้าทำอันนี้ มุมหนึ่งไม่ต้องพูดเยอะเราก็กลับมาในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นะ
ใช่ เพราะนี่คือข้อสี่ค่ะ
เราก็กลับมาแล้ว
ค่ะ
ในกัวลาลัมเปอร์อย่างที่ทรัมป์ต้องการหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงนี้ นักข่าวเราไปสอบถามชาวบ้าน บ้านหนองยาแก้วท่านผู้ชม คุณนงรัตน์ บอกว่าจับตาเลย ฝ่ายไทยพร้อมทำอยู่แล้ว ส่วนตัวแอบคิดว่าเขมรอาจไม่ร่วมมือ ถ้าไม่มาก็จะได้มองมองได้ว่าเป็นข้อดีเลยว่าใครกันที่ไม่ร่วมมือชาวบ้านจะได้เห็น นี่ ถูกไหม
แล้วก็จับตามองด้วยแล้วก็จะไปเฝ้าสังเกตการณ์ด้วยถ้าให้เขาเขาให้เขาถึงจุดไหนก็จะไปตรงนั้นแล้วก็คอยสอบถามเพราะใจเราเนี่ยอยากรู้มากทางเราเนี่ยทำตามข้อตกลงมาด้วยแน่ๆแต่เราไม่แน่ใจจริงๆว่าฝั่งนู้นจะทำตามไหมค่ะถ้าทุกทุกทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยเราคาดหวังว่าการปักหมุดครั้งนี้มันจะทำให้ปัญหาจบ ก็คืออย่างน้อยเราจะได้มาทำเรื่องของเราต่อเราได้เขตแดนเราได้อะไรทางในประเทศเราก็จะได้ทำกำแพง
ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะพื้นที่ก็ชัดเจนมากขึ้นแล้วชาวบ้านที่อยู่ตามแนวเนี่ยก็จะสบายใจมากขึ้นในใจเราคิดว่าเขาไม่มานะแต่เขาไม่มาก็ดีอย่างจะได้ชัดเจนว่าใครกันที่ไม่ทำตามข้อตกลง ทีนี้แหละชาวโลกก็จะได้เห็น
ท่านผู้ชม ขณะที่คุณนงรัตน์ยังแสดงความเห็น พูดตรงๆคือมองโดนัลด์ทรัมป์ เอ่ออย่างที่บอกอะ มองโดนัลด์ทรัมป์บอกในฐานะชาวชายชายแดน การเอาภาษีมากดดันไม่ถูกต้อง ผู้นำก็หมายถึงคุณอนุทินคงคิดได้แล้วนะว่าทำเลือกข้างต้องรู้ว่าจะจัดการอย่างไรและไม่อยากให้ไปขึ้นโต๊ะเจรจากับเขมรเพราะเจรจากันกี่ทีกัมพูชาไม่เคยทำตาม การที่ทำเอาเรื่องนี้มาขู่เราเนี่ยหยามเรามากเลยนะ
แล้วก็อยากจะตั้งคำถามกลับค่ะว่าแล้วเคยถามกัมพูชาบ้างไหมว่าอย่ามาวางระเบิดเนี่ยทำได้หรือไม่
ถามเขาบ้างไหมว่าฐานไทยเสียขาไปกี่ข้างแล้วสันติภาพจริงมันต้องกดดันเขมรด้วยเออามาบอกว่าไทยต้องทำอย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้
ในในเรื่องภาษีเนี่ยเราคิดว่าทรัมป์เอาเรื่องภาษีมากดดันเราเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะแล้วมาขู่เราแบบนี้มันหยามเรานะเออแล้วถ้าแล้วเคยถามทางกัมพูชาบ้างไหมว่ากดดันให้เขาอย่ามาวางระเบิดเคยทำได้ไหม เออแล้วทหารเราต้องเสียขาไปอ่ะกี่ขาแล้วถ้าสันติภาพจริงก็ต้องกดดันเขมรด้วยเออก็ไทยอย่าทำอย่างนั้นไทยอย่าทำอย่างนี้เราถึงอยากจะวอนรัฐบาลอ่ะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะต้องคิดได้แล้วอ่ะว่าเขาคิดยังไงกับเราแสดงความเป็นไทยของเราออกมาพอไปอ่อนข้อเขาเขาเลยคิดว่าเราน่ะอ่อนยังไงก็ถึงเนี่ยเขาถึงได้หยามได้เขาหยามเราขนาดเนี้ยอย่าไปยอมอยากฝากถึงท่านนายกเลยเขาแสดงข้างชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้เลือกเราเอออะไรก็คือกดดันทางเราอย่างเดียวส่วนทางเขมรน่ะเขาก็โอบอุ้มไว้ตลอดอย่างชัดเจนชาวโลกเห็นใครเห็นท่านก็ต้องเห็นด้วยนะคะดังนั้นรักษาความเป็นไทยของเราเอาอธิปไตยของเราคืนมาก่อนสิ่งใดตอนนี้เรามั่นใจในกองทัพเราคิดว่าในส่วนของกองทัพน่ะน่าจะลุยได้เต็มที่แล้วอย่างที่บอกถ้าเพื่อนบ้านไม่ดีไม่ต้องมีก็ได้
นี่มีความดุเดือดอย่างที่บอกเลยคือใช้โอกาสนี้ เอาคืนเลย หมายถึงดำเนินการทันทีแต่ทรัมป์เนี่ยไปประกาศว่าผมได้ยุติแล้ว และ ทั้งสองประเทศต้องกลับมาในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ อ้าว